ภูเก็ตมาแล้วค่ะ ภาพบรรยากาศกิจกรรม PSU PHUKET Education Fair สองพันยี่สิบสาม งานเปิดบ้านการศึกษาเส้นทางสู่อนาคต จังหวัดสุดท้ายที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตภูเก็ต จะคึกคักสนุกสนานขนาดไหนไปดูกัน ซึ่งกิจกรรมก็ไม่พลาดที่จะได้รู้จักหลักสูตร แต่ละคณะสาขา พร้อมการสมัครเป็นนักศึกษา เป็นยังไงกันบ้างคะ เห็นบรรยากาศแล้วสนุกตามเลยทีเดียว กับจังหวัดสุดท้าย จังหวัดภูเก็ต ทั้งความรู้ข้อมูลและการสอบสัมภาษณ์ทั้ง ห้า จังหวัด นคร สุราษฎร์ ตรัง สงขลา และภูเก็ต มีน้องๆนิสิตหน้าใหม่เพียบเลย แล้วพบกันที่มอภูเก็ตค่ะ บ๊ายบาย